สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ วันนี้พบกับผมกับน้องเก่งนะฮะ ค
ครับ
ุณต้นติดภารกิจนะฮะน้องเก่งมาเป็นมวยแทนอยู่นะฮะ
อืม <laughs> ครับ
เราเหมือนเดิมเช่นเคยครับ กับในเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชน แล้วก็นโยบายสำคัญสำคัญในรอบสัปดาห์นะครับ ที่เราจะนำมาประมวลแล้วก็สรุปให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเป็นข้อมูล เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมนั้นมากที่สุด
ครับ ครับ
อืมอ่ะไปเป็นประเด็นแรกก่อน
เรื่องของสลาก
เป็น มันอย่างที่บอกแล้วเป็นหนังชีวิต
อืม
เป็นหนังเรื่องยาวเรื่องยาว
เรื่องยาว <laughs>
นะฮะ แต่อันเนี้ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายสลากดิจิทัล
ครับ
ก็คือที่จะขายผ่านระบบเป๋าตังนี่แหละ
อืม
นะครับ อ่า ซึ่งเขามีการประกาศรับสมัครใหม่นะครับ เขาบอกว่าผู้สมัครก็ สามพัน กว่ารายไปแล้วนะครับ พันโทหนุนสันสนาคมนะครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านมาเปิดเผยนะฮะว่าตอนนี้มีผู้ที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากผ่านแพลตฟอร์มจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือสลากดิจิทัลนะครับ ตอนนี้ประมาณ สามพัน กว่ารายแล้วแล้วก็จะเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่
อืม
สิบ พฤษภาคมนะครับ รับสมัครทางเว็บไซต์ของกองสลากนะครับ คุณสมบัติของผู้สมัครมีตามนี้ หนึ่งครับ ต้องเป็นตัวแทนจำหน่ายรายย่อยทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค หรือผู้ซื้อจองล่วงหน้าที่ผ่านการยืนยันตัวตนแล้วนะครับ เมื่อสำนักงานพิจารณาคุณสมบัติแล้วจะดำเนินการจัดทำสัญญาตัวแทนจำหน่ายสลากดิจิทัล เบื้องต้นครับ จัดทำสัญญา หนึ่ง ปี โดยจะได้รับสลากห้าเล่มตามสัญญานี้สัญญาเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับสลากที่จะได้รับรายละห้าเล่มนั้นจะนำเข้าสู่ระบบจำหน่ายสลากผ่านแพลตฟอร์มของสำนักงานทั้งหมดเลย เพื่อจะทำการจำหน่ายผ่านแอปเป๋าตังและถุงเงินนะครับ ของธนาคารกรุงไทยตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ เท่ากับว่าคนที่ลงทะเบียนเนี่ยนะครับ ได้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ย แทบจะไม่ต้องทำการโปรโมทหรือว่าไปเดินซื้อขายเลยครับก็คือสลากจะเข้าระบบพวกเป๋าตังอะไรพวกนี้ไปเลย
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็โครงการนี้ครับก็จะสามารถแก้ไขปัญหาสลากราคา แปดสิบบาทได้อย่างแน่นอนนะครับ
อืม เพราะว่าซื้อผ่านเป๋าตังยังไงก็กำหนดราคาอยู่ที่
เพราะว่า ถูก
แปดสิบ อยู่แล้ว
ใช่ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เป็นสองแพลตฟอร์มนะ คือถุงเงินด้วย
อืม
แล้วก็เป๋าตัง
เป๋าตัง
เออต่อไปในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาเพิ่มเติมอีก
ครับ
นะฮะ ก็ต้องเอาใจช่วยรัฐบาลแล้วกันในมุมนี้
อืม อ่า นะครับก็เราจะได้ซื้อสลากในราคา
อืม
แปดสิบ บาทกันสักทีนะครับ
ตาม อะไรเลยนะ ตามราคาจริง
ตามราคา
ที่อยู่ข้างหน้าสลาก
ครับ
อ่า
อ่า เรื่องต่อไปครับ เป็นเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประกันตน
ครับ
นะครับ เพราะว่าในช่วงสถานการณ์โควิดนี่ หลายคนต้องได้รับผลกระทบแหละ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ
แน่นอน ครับ
พนักงานเจ้าหน้าที่ลูกจ้างนะครับก็เป็นมาตรการที่ช่วยเหลือ
อืม ครับ
ผู้ประกันตนนะครับ
อืม
เรื่องนี้ครับมีการสำนักงานประกันสังคมนะครับ ก็มีการลดส่งเงินสมทบเป็นเวลา สาม เดือน
ครับ
นะครับ ทั้งนายจ้างและก็ผู้ประกันตนนะครับ เขาบอกว่าก็จะเป็นการช่วยลดภาระในช่วงสถานการณ์โควิด
อืม
รวมถึงความขัดแย้งที่มีทีท่าว่ายังจะยืดเยื้อต่อไปในยุโรป
ส่งตัว ส่งตัวตอนนี้
อืม นะครับ
อืม
ก็เขาบอกว่าตอนนี้นะครับจะเป็นการช่วยให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินสมทบที่ลดลงในช่วงเรท หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อคนนะครับ ก็รวมเป็นเงินตรงนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดสิบห้า ล้านบาทนะครับ ก็นำไปใช้เพิ่มกระแสเงินสดให้มีสภาพคล่องมากขึ้นนั่นเองพี่อ๊อฟ
ครับ เนี่ยตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะครับ
ครับ
ปกติเนี่ยส่ง ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ใครเงินเดือนเท่าไหร่ก็หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ อ่า นายจ้าง
นายจ้างผู้ประกันตน
ในผู้ประกันตน
อันนี้เป็นมาตรา สามสิบสาม นะ
ใช่
อ่า
แล้วเนี่ยลดเหลือเปอร์เซ็นต์เดียว
เหลือเปอร์เซ็นต์เดียว
เออ
อืม
ก็อย่างที่บอกอะจากคนบางทีเงินเดือนหมื่นอ่ะหมื่นหนึ่งตีไปหมื่นหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องส่งก็ประมาณห้าร้อย
อืม
นะ
เหลือร้อยเดียว
เหลือ ร้อยเดียว
อืม
อย่างเงี้ยคือมันมันเหลือยอดเงินที่ที่เพิ่มขึ้นมันก็ทำให้สามารถที่จะไปใช้จ่ายได้มากขึ้น
ครับ ใช่
ถึงแม้จะแค่สามเดือนก็เหอะ
ครับ
แล้วก็มีอีกมาตราอะไรนะเมื่อกี้ที่ที่น้องเก่งว่า
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้ขึ้น
สี่ศูนย์
ขึ้นโชว์ภาพกราฟิกมาอีกนิดหนึ่งนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นขอขอขอขึ้นภาพอีกรอบนึง
ครับ
นะฮะ ขอภาพกราฟิกอีกรอบนึง
คือจริงๆเนี่ยทางรัฐบาลช่วยเนี่ยก็ช่วยทั้งมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตราสามสิบเก้า
อ่าได้ดีสามสิบเก้า
นะ คือผู้ประกันตนเนี่ยจากเดิมส่ง
สามสิบเก้า
เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เขาลดเหลือแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนก็คือ เก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเอง
นี่เยอะกว่าของ สามสามอีกนะ
เยอะครับ
สามเก้าเนี่ยนะฮะ
อืม
เยอะกว่าสามสามอีก
ครับ
นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะฮะ อย่าลืมนะว่าอย่างสามสามเนี่ย พอผู้ประกันตนเนี่ย มีเงินเหลือ นายจ้างก็มีเงินเหลือที่ไปหมุนเวียนได้ด้วยเพราะลดทั้งนายจ้างและผู้ประกันตน
ใช่ อืม นี่ไงที่เขาบอกว่าวงเงินที่ช่วยเหลือตรงนี้ประมาณ
อืม
หมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท
ครับ
ครับ
นะมาถัดไปนะครับ ยังอยู่ในเรื่องของแรงงาน กระทรวงแรงงานนะครับ ตั้งเป้าที่จะสร้างงานสร้างรายได้นะครับ ในช่วงโควิด เขาบอกว่าตอนนี้หาอาชีพมาเกือบ สองร้อย อาชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ลงทุนน้อยทำง่ายแต่รายได้ดีนะครับ
ครับ
โดยคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็บอกว่าในสถานการณ์แพร่ระบาดตอนนี้ประชาชนรายได้ลดลงนะครับ เพราะว่ามีการปรับชั่วโมงทำงาน ก็ทางกรมจัดหางานของกระทรวงแรงงานจึงมีการเตรียมข้อมูลอาชีพอิสระนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับประชาชน มีทั้งหมด สิบ หมวดจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อาชีพ ที่เป็นอาชีพที่บอกว่าทำง่ายรายได้ดีแล้วก็นิยมนะฮะเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าสามารถเข้าไปชมที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางานได้เลยนะ
ครับ
ในหัวข้ออาชีพอิสระ สองพันยี่สิบสอง
อืม
ซึ่งเราไปเลือกหมวดหมู่ดูเนี่ยเราสามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับ มี สิบ ประเภทอาชีพอิสระนะครับ เป็นกลุ่มนะ มีการขาย การให้บริการ ก็คือการดูแลผู้สูงอายุ แอดมินเพจ ดูแลร้านค้าออนไลน์ ประเภทที่สอง การใช้เทคนิคและความรู้เฉพาะด้าน เช่นการทำโมเดลสามมิติ รับตัดต่อวิดีโอ รับสร้างตอบแบบสอบถาม สาม ประเภทการออกแบบครับ ก็ออกแบบทำโลโก้ ทำสติกเกอร์ไลน์ ออกแบบวาดภาพประกอบแบบดีไซเนอร์นะครับ ประเภทที่สี่ ก็เป็นการสอน ไม่ว่าจะเป็นสอนภาษา สอนโหราศาสตร์ สอนลงทุน สอนเล่นหุ้น ประเภทที่ห้า งานประดิษฐ์ หัตถกรรม และก็ภูมิปัญญานะครับ ประเภทที่หก การตัดเย็บ โอ้ บางคนมองข้ามนะ
อืม
เย็บเสื้อผ้าสุนัขแมวอะไรพวกเนี้ย
โอ้ ทำรายได้ดีนะครับพี่อ๊อฟ เออผมเห็นขายกันในเพจเนี่ย
<laughs> ไม่ เออซ่อมตุ๊กตา
โอ้โฮผลิตกันไม่ทันเลยทีเดียวครับ
เออ แล้วก็มีประเภทการทำอาหารด้วย เอาอันนี้แน่นอนนะฮะ เยอะแยะไปหมด
ครับ
นะครับ แล้วก็ประเภทให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการกฎหมาย รับวางแผนการเดินทาง วางแผนจัดงานแต่งงานบวชอะไรพวกนี้ได้หมดเป็นอาชีพในด้านการให้คำปรึกษา
อืม ครับ
ประเภทที่เก้าครับ การเขียนรีวิว
อืม
นะครับ การเขียนรีวิว แล้วก็ประเภทที่สิบก็คือเกษตรกรรม
อืม
เนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะมีคลิปให้เราไปดู แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้หรือว่าเริ่มต้นได้ว่า เอ้ย เรามีทักษะอย่างเงี้ย เราไปเริ่มต้นยังไงในสิบกลุ่มอาชีพนี้
ครับ อ๋อเขาจะมีคลิปสาธิตหมดเลยใช่ไหมว่าแต่ละกลุ่ม
ใช่ใช่ใช่
แต่ละกลุ่มนี่มีรายละเอียดยังไง
ถูกต้อง
อืม
หรือว่าถ้าใครยังสงสัยก็โทรสายด่วนเขาได้นะ
ครับ
มีหนึ่งหกเก้าสี่
หนึ่ง อา กับ หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง
อ่าใช่ สองเบอร์
อืมครับ
นะครับ สองเบอร์สามารถติดต่อได้ พอใครว่างๆนะฮะ
ครับ
ช่วงนี้เหงาๆ ลองไปเปิดดู เผื่อจะได้มีรายได้เสริม
อืม อา จะเป็นไอเดียในการหารายได้ในช่วงโควิดด้วย
นะครับ ใช่
นะครับ อาต่อไปไปดูเรื่องของความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง
อ่า ครับ
ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลอะไรกับทางภาครัฐ
อืม
แล้วจะมีการไปเก็บภาษีย้อนหลังอะไรหรือเปล่า
อ่า อ่าเนี่ยเนี่ยร้านค้ากลัว
นะครับ
กลัวมาก กลัวมาก
อา บางร้านเนี่ยนะครับพี่อ๊อฟ ผมเคยไปซื้อ ไปซื้อดิน
เออ
ดินที่ปลูกต้นไม้เนี่ย
ครับ
นะครับ แล้วเขาบอกว่า เนี่ยน้องโชคดีนะ เป็น หนึ่งใน ห้า คนแรก เพราะว่าหลังจากนั้นมาพี่จะไม่ให้ใช้คนละครึ่งแล้ว
อืม <chuckles>
เอ๊ะ ผมก็เลยสงสัย เฮ้ยจริง
อ่า
ๆ คนละครึ่งก็ต้องให้ใช้บริการได้ตลอด
อ่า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 
เขาบอกว่าถ้าเกินจากนั้นไปเนี่ย เขาโดนเก็บภาษีย้อนหลัง
อ๋อ ไปเข้าใจอย่างนั้น
อืม ก็เลยให้แค่ห้า
เออ
คนแรกของวันนั้นพอ พอดีไปซื้อช่วงเช้า
เออ เอออ่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเก่งว่ามา
อืม อาเรื่องนี้นะครับ ทางกระทรวงการคลังก็ออกมาชี้แจงว่า ร้านค้าหลายแห่งนะครับ งดรับโครงการคนละครึ่งไปแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็รวมถึงการจ่ายเงินผ่าน e-wallet ด้วย เพราะเข้าใจว่าถูกเรียกเก็บภาษีรายได้บุคคลธรรมดาย้อนหลังนะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังเขาก็บอกว่าฐานข้อมูลโครงการคนละครึ่งไม่ได้ไปเชื่อมกับระบบของสรรพากรเพื่อตรวจสอบรายได้แต่อย่างใด
อืม
ส่วนผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดาไม่ว่าจะเข้าร่วมโครงการของรัฐหรือไม่ได้เข้าร่วม ถ้ารายได้ถึงเกณฑ์ยังไงก็ต้องเสียภาษีอยู่แล้วนะครับ
อืม
ผู้ประกอบการนะครับ อีกส่วนหนึ่งอันเนี้ยถ้า ถ้ามีการนำเอกสารหลักฐานต้นทุนในการประกอบกิจการ
ครับ
ยังสามารถนำไปหักค่าใช้จ่ายจากยอดขายได้ด้วยนะครับ
อ่า
แต่ถ้าไม่มีหลักฐานก็สามารถเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาตามที่กฎหมายกำหนดได้นะครับ
ครับ
รวมถึงค่าลดหย่อนต่างๆ อันนี้ก็ไปติดต่อได้ที่สรรพากรเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้ที่บอกไปว่าผู้ประกอบการเนี่ยที่มีรายได้ถึงเกณฑ์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปียังไงก็เสียภาษีนะครับอันนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน
อืม ครับ
ทีนี้พอมีคนละครึ่งเข้ามาเนี่ยก็อาจจะทำให้ยอดขายเนี่ยขายดีขึ้น คนกล้าที่จะจ่ายเงินซื้อของมากขึ้น
อืมอืม
พอรายได้ถึงเกณฑ์ก็ต้องไปเสียภาษี
อืม
อันนี้อันนี้เป็นหลักการที่เราเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าผู้ประกอบการสามารถนำเอกสารไปลดหย่อนค่าใช้จ่ายได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางกรมสรรพากรเขามีการพัฒนาระบบเพื่ออำนวยความสะดวกในการจดทะเบียน ยื่นแบบแล้วก็ขอคืนภาษีทุกขั้นตอนในเว็บไซต์ของสรรพากรได้เลยครับ
ใช่ใช้เวลาไม่นานด้วยนะฮะคือภาษีจะใช้เวลาตรวจสอบประมาณสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งนะผมว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเคลียร์แล้ว
อืม อืม ครับ
แล้วก็สำหรับเงินได้พึงประเมินอย่างที่บอกว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับของเราเราก็จะประเมินตัวเองได้อยู่แล้วแหละเขาก็จะมียอดให้
อืม
ก็ถือว่าไม่ไม่มีการเหลื่อมล้ำเพราะว่าเราคิดว่าเราเอ่อค้าขายได้ประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยมันก็จะเสียภาษีประมาณหนึ่งนะฮะ
ครับ อืม อืม
ก็แล้วก็มีค่าลดหย่อนทั้งค่าดูแลบุตรดูแลบิดามารดาอะไรมีมีหลายอย่าง
ครับ
นะครับสามีภรรยาก็หักต่างคนต่างลดหย่อนกันได้อีกเหมือนกัน
ค่าประกันชีวิตได้ไหม
ใช่ประกันชีวิตได้ประกันชีวิตได้มันมีหลายหมวดหมู่นะครับถ้าเราไปยื่นชำระภาษีออนไลน์เนี่ยเราสามารถดูใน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 
อา นะครับ อืม
list เลยคือเขาจะมีบอกหมดเลยเป็นค่านู่นค่านี่ค่านั่นไม่เข้าใจก็กดเข้าไปด้านหลังๆเนี่ยเขาจะอธิบายขยายความอีกว่าไอ้ค่าตรงนี้มันมาจากตรงไหนอะไรยังไง
อืม อ๋อ นะครับ
นะฮะคือสามารถเข้าไปไอ้นี่ได้เพราะอย่างพี่อะรู้ว่าพี่จะมีหน้าที่ทำให้คนทุกคนในบ้าน
อา ทำบ่อย ทำบ่อย
<laughs> บ่อย
รู้ว่าเอาอะไรไปลดหย่อนได้
อ่า อะไรอย่างเงี้ยคือไปยื่นทางออนไลน์อย่างเงี้ยแต่มันก็สะดวกด้วยนะฮะ
อา อา ครับ
อ่าถัดไปนะครับไปดูประเด็นเรื่องของการเฝ้าระวังไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช สาม เอ็น แปด นะครับซึ่งท่านนายกมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับอยากให้ติดตามสถานการณ์ไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช สาม เอ็น แปด อย่างใกล้ชิดแล้วก็กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เตรียมความพร้อมในการป้องกันโรคไข้หวัดนกเข้าสู่ประเทศไทยเพราะว่าตอนนี้มี พบผู้ป่วยไข้หวัดนกสายพันธุ์นี้ในประเทศจีนแล้ว นะครับด้านคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติก็ประเมินเบื้องต้นนะครับว่าเชื้อดังกล่าวมีการแพร่สู่มนุษย์ในระดับต่ำและความเสี่ยงของการแพร่ระบาดจะอยู่ในวงแคบอยู่นะฮะปัจจุบันนี้ แล้วก็ประเทศไทยก็ไม่พบรายงานการเกิดไข้หวัดนกมาเป็นระยะเวลาประมาณ สิบสี่ ปีแล้วในขณะที่กรมปศุสัตว์ก็มีการเตรียมแผนรับมือระดับกรมระดับจังหวัด และเฝ้าระวังโรคสัตว์ตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวดมีการสุ่มตัวอย่างในสัตว์ปีกในพื้นที่เสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ชายแดนพื้นที่อพยพแล้วก็วางไข่แล้วก็ยังมีความเข้มงวดนะครับในการเคลื่อนย้ายสัตว์และซากสัตว์ปีกภายในประเทศด้วยรวมถึงการชะลอนำเข้า สัตว์ซากสัตว์ปีกจากประเทศที่เกิดโรคไข้หวัดนก จึงให้มั่นใจนะครับท่านนายกบอกว่าขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลนั้นมีมาตรการในการป้องกัน โรคไข้หวัดนกอย่างเข้มงวดพร้อมดูแลคนไทยให้ปลอดภัยและขอความร่วมมือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีกครับร่วมกันประเมินนะครับใครที่เลี้ยงสัตว์ปีกอยู่เป็ดไก่นกอะไรพวกนี้นะฮะก็ให้ประเมินสัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงอย่างใกล้ชิดหากพบว่ามีความเสี่ยงหรือว่าสัตว์นั้นผิดปกติก็งดที่จะไปจำหน่ายหรือว่างดที่จะไปแจกจ่ายหรืองดที่จะไปทำเอาไปประกอบอาหารนะครับแล้วก็ขอให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ดำเนินมาตรการควบคุมโรคต่อไปถ้ามีอะไรผิดแปลกก็ ไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่ทางเกษตรหรือว่า ในส่วนปกครองที่เกี่ยวข้องได้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ อ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับไปดูการให้ความช่วยเหลือของรัฐบาลกับกลุ่มชาวนาผู้ปลูกข้าว
อย่างต่อเนื่องครับ
อืมนะครับก็ครม.มีการอนุมัติงบประมาณ หนึ่งจุดเก้าสอง พันล้านบาทนะครับสำหรับโครงการประกันภัยข้าวนาปี คุ้มครอง เจ็ด ภัยพิบัติธรรมชาติ รวมถึงศัตรูพืชโรคระบาดครับ
ครับ
เรื่องนี้นะครับทางครม.ก็ได้มีการเห็นชอบโครงการนะครับ คือลักษณะเนี่ยคล้ายกับของปี หกสี่ นั่นแหละนะฮะ ก็คือวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อให้เกษตรกรได้มีเครื่องมือได้มีตัวช่วยในการจัดการกับความเสี่ยงด้านภัยพิบัติ
ฮะ
ผ่านระบบการประกันภัยนะครับ แล้วก็เป็นการต่อยอดความช่วยเหลือของภาครัฐ ในการรองรับต้นทุนการเพาะปลูกข้าวให้กับเกษตรกร โดยรัฐบาลจะอุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัย tier หนึ่งนะครับร้อยละหกสิบ
ครับ
และธกส.จะอุดหนุน tier หนึ่งให้อีกร้อยละสี่สิบนะครับ
อื ม
ซึ่งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขมีอยู่ดังนี้นะครับ tier หนึ่งเขาจะแยกเป็นสองกลุ่ม
ครับ
ก็คือกลุ่มลูกค้าธกส.ตรงนี้จ่ายค่าเบี้ยประกันภัย เก้าสิบเก้า บาทต่อไร่โอ้โห
ครับ
ไร่หนึ่งแค่ เก้าสิบเก้า บาทเองพี่อ๊อฟ
ครับ
พื้นที่เป้าหมายเนี่ยนะครับ ยี่สิบแปด ล้านไร่ รัฐอุดหนุนค่าเบี้ยให้ ห้าสิบ เก้าจุดสี่ศูนย์ บาทต่อไร่นะครับ ก็คือร้อยละหกสิบนั่นแหละ
ครับ อือฮะ
และอีกร้อยละสี่สิบเนี่ยก็เป็นธกสเขาจ่าย ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าธกสนะครับ
ครับ
ค่าเบี้ยประกันภัยแยกเป็นพื้นที่ความเสี่ยงต่ำ เก้าสิบเก้า บาทต่อไร่ พื้นที่ความเสี่ยงปานกลาง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อไร่ และถ้าเป็นพื้นที่ความเสี่ยงสูง สองร้อยสิบแปด บาทต่อไร่นะครับ
อื ม
ในส่วนของค่าเบี้ยประกันภัยแบบสมัครใจ tier สองนะครับ พื้นที่เป้าหมาย ห้าแสน ไร่ ตรงนี้เกษตรกรจะต้องเป็นผู้ชำระเอง แบ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงต่ำ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด บาทต่อไร่ เสี่ยงปานกลาง หกสิบ บาทต่อไร่ และถ้าเสี่ยงสูง หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อไร่นะครับ
อืม
นอกจากนั้นยังมีการครอบคลุมเรื่องของศัตรูพืช หรือว่าโรคระบาดภัยพิบัติธรรมชาติ เจ็ด ภัยนะครับ อย่างเช่นน้ำท่วม ฝนแล้งนะครับ ฝนทิ้งช่วง ลมพายุ พายุไต้ฝุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้ tier หนึ่งเขาให้วงเงินคุ้มครองภัยธรรมชาติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อไร่นะครับ
ครับ
ภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาด ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อไร่ แต่ถ้าเป็น tier สองขยับขึ้นมานะครับ คุ้มครองภัยธรรมชาติ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ และภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ครับ
เออนะครับก็นะครับว่าใครที่เป็นลูกค้าธกสก็แทบไม่ต้องจ่ายอะไรเลยอะ
อืม
นะฮะแต่ทีนี้อย่าลืมนะครับว่าส่วนใหญ่ลูกค้าธกสเนี่ยก็เป็นเกษตรกรที่ไปขึ้นทะเบียนเอาไว้แล้วทั้งนั้นแหละ
ใช่
มันก็จะย้อนกลับมาอีกก็คือถ้าเรามีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเอาไว้เนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหานะครับมันก็จะสบายใจกว่า
ใช่ ใช่
อืม
ครับ
นะอ่าถัดไปครับ สิบสามมาตรการนะครับที่จะรับมือฤดูฝนที่จะถึงนี้นะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเสนอ สิบสาม ประเด็นด้วยกันมีอะไรบ้างมาว่ากันนะครับมีการคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมและฝนน้อยกว่าปกติคือมีการคาดการณ์ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมาแล้วนะครับเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปใช้บริหารจัดการน้ำถัดมาครับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มเพื่อรองรับน้ำหลากภายในสิงหาคมแล้วก็มีกำหนดหลักเกณฑ์การใช้พื้นที่ลุ่มต่ำเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับข้อสามครับมีการทบทวนปรับปรุงบริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางและเขื่อนระบายน้ำในเดือนเมษายนนี่แหละครับที่ผ่านมาข้อสี่ครับซ่อมแซมปรับปรุงอาคารชลศาสตร์ระบบระบายน้ำให้ใช้ได้งานจนถึงเดือนกรกฎาคมแล้วก็ตรวจสอบความมั่นคงซ่อมแซมอาคารเก็บน้ำระบบต่างๆให้มีสภาพพร้อมใช้งาน ข้อห้าครับปรับปรุงแก้ไขสิ่งกีดขวางทางน้ำดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในกรกฎาคมนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่รับน้ำแล้วก็ระบายน้ำหกครับขุดลอกคูคลองกำจัดผักตบชวาภายในเดือนกรกฎาคมเจ็ดเตรียมพร้อมวางเครื่องจักรเครื่องมือประจำพื้นที่น้ำเสี่ยงแล้วก็พื้นที่ที่มีฝนน้อยกว่าค่าปกติภายในเดือนกรกฎาคมอันนี้หมายความว่าพื้นที่น้ำเสี่ยงก็อาจจะต้องมีการระบายน้ำออกส่วนที่พื้นที่น้ำแล้งก็ต้องเอาน้ำเข้าเขาก็จะบริหารให้มัน
อืม
balance กัน
ครับ
นะครับข้อแปดครับเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำและปรับปรุงวิธีการส่งน้ำทั้งก่อนฤดูฝนและก็ตลอดช่วงฤดูฝนครับ ข้อเก้าครับตรวจความมั่นคงและความปลอดภัยของคันกั้นน้ำทำนบพนังกั้นน้ำ เช่นเดียวกันทั้งก่อนฤดูฝนแล้วก็ระหว่างฤดูฝนนะครับ ตรงไหนที่ไม่ดีก็ซ่อมแซมซะให้เรียบร้อย ข้อสิบครับจัดเตรียมพื้นที่อพยพแล้วก็มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับ แล้วก็เตรียมพื้นที่อพยพหากเกิดเหตุ อันนี้เป็นการเตรียมล่วงหน้าไว้ก่อน ข้อสิบเอ็ดครับตั้งศูนย์ส่วนหน้าก่อนเกิดภัยตลอดช่วงฤดูฝน โดยบูรณาการทำงานร่วมกับแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติด้วย ข้อสิบสองครับสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ก่อนฤดูฝนและตลอดช่วงฤดูฝน ประเด็นสุดท้ายติดตามประเมินและปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ภัยทั้งช่วงฤดูฝนเลย ซึ่งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับได้ทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้ แล้วก็ จะเป็นการบริหารจัดการน้ำเนี่ยให้เป็นระบบให้ทั้งพอใช้ แล้วก็ ให้ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ
อืม
ให้พอใช้อย่างที่บอกคือการบริหารจัดการจะเน้นในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้ก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะไปน้ำการเกษตรแล้วถึงไปภาคอุตสาหกรรมเลยจะอยู่สุดท้ายเลย
ครับ
นะครับยังไงก็ต้องสบายใจว่ามีน้ำเอาไว้ใช้ทำเกษตรอย่างแน่นอน
คือการบริหารจัดการน้ำนี่สำคัญนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าปริมาณฝนที่ลงมาแต่ละปีเนี่ยไม่เท่ากัน
ใช่
บางปีก็แล้งเหลือเกิน บางปีก็เยอะจนท่วมเลย
ใช่ เออ
ทีนี้จะทำยังไงให้มันมีน้ำเนี่ยเพียงพอ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำกินน้ำใช้น้ำในอุตสาหกรรมหรือน้ำเพื่อการเกษตร
ใช่ใช่
เท่าที่ฟังพี่ออฟบอกเมื่อกี้เนี่ยมันครอบคลุมนะ
ครับ
อืมแต่ว่าเราก็ต้องใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ประหยัดด้วย
อืม ถูกต้อง ครับอ่ะถัดไป
นะครับอ่าเรื่องต่อไปนะครับ เป็นเรื่องที่หลายคนบอกว่า แหมต้นทุนค่าอาหารสัตว์แพงเหลือเกิน
ครับ
ซึ่งหลักๆก็เป็นเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ
อืม
ครม.จึงมีมาตรการผ่อนปรนนะครับ มาตรการภาษีนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ โควต้า สาม เดือนนะครับก็คือตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงกรกฎาคม
ครับ เออ
อัตราร้อยละศูนย์ปริมาณไม่เกิน หกแสน ตัน
ครับ
นะครับ อัตราร้อยละศูนย์ไม่เกิน หกแสน ตันเนี่ยคือร้อยละห้าสิบของความต้องการใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และวัตถุดิบทดแทนนะครับ
อื ม ครับ
เขาบอกว่ามาตรการนี้จะช่วยบรรเทาปัญหาต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์ และก็ผ่อนคลายสถานการณ์ต้นทุนภาคปศุสัตว์ รวมถึงช่วยให้ประชาชนไม่ต้องรับภาระ ราคาสินค้าปศุสัตว์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็อาจจะส่งผลไปถึงราคาหมูไก่ไข่ไก่
อืม อ่าอ่าเอามาเชื่อมโยงกัน
สินค้าอะไรต่างๆ อ่าเพราะว่าต้นทุนอาหารถูกลงแล้ว
อืม ใช่
นะครับ โดยในเรื่องนี้นะครับ ทางกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์ก็จะดำเนินการเร่งรัด ออกประกาศและระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อให้นโยบายและมาตรการตามข้อเสนอนี้มีผลบังคับใช้โดยเร็วนั่นเองครับ
อืมอ่านะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับทางกระทรวงเกษตรนะครับเปิดเผยว่าตั้งแต่ปีสามเออปีหกสาม
อืม
ถึงปีหกห้ามีการจัดตั้งองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นตอนนี้ไปทั้งหมดประมาณ สองพันหกร้อย องค์กรนะครับภายใต้โครงการพัฒนาอาชีพและส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนประมง ซึ่งตรงนี้ครับจะส่งผลให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหาร และช่วยเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์สินค้าประมง สามารถต่อยอดกิจกรรมจากอาชีพการทำประมง จนเกิดความมั่นคงในการประกอบอาชีพได้ ล่าสุดปีนี้ครับ ก็จึงจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมให้กับชุมชนประมงท้องถิ่นอีก สองร้อย ชุมชนที่ผ่านการคัดเลือกนะครับ ก็จะมีองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นด้านชายฝั่ง แปดสิบเอ็ด องค์กร ด้านประมงน้ำจืด แปดสิบสาม องค์กร และด้านแปรรูป สามสิบหก องค์กร องค์กรละ หนึ่งแสน บาทเลย เพื่อให้ชุมชนนั้นเอาไปดำเนินการพัฒนาอาชีพด้านประมงตามความต้องการและสอดคล้องกับบริบทของแต่ละชุมชน นอกจากนี้นะครับยังมีการขับเคลื่อนโครงการ Fisherman Village Resort ด้วย มุ่งส่งเสริมชุมชนประมงชายฝั่งที่มีศักยภาพ ยี่สิบสอง จังหวัดนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ ห้าสิบสาม แห่ง โดยนำการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมาประยุกต์ใช้พร้อมกับส่งเสริมการตลาดแบบออนไลน์ ซึ่งจะช่วยสนับสนุนในการขายและการประชาสัมพันธ์สร้างรายได้ให้กับหมู่บ้านประมงมากยิ่งขึ้น
ครับ
เป็นท่องเที่ยวแนวใหม่เลยนะ
อืม
นะครับ Fisherman Village Resort แหม
อืม
เข้าท่า
อ่ะไปต่อที่ข่าวสุดท้ายครับพี่อ๊อฟของวันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าไทยเนี่ยได้ว่างเว้นจากการจัด MotoGP มา สอง ปีแล้ว
ครับ
ใช่ไหมสถานการณ์โควิด แต่ที่นี่เขามีการประเมินแล้วว่ามีนักท่องเที่ยวประมาณ ห้าหมื่น คนที่เข้ามาในประเทศ
อืม
พอเที่ยวแล้วจับจ่ายใช้สอยต่อในประเทศนำเม็ดเงินเข้ามาอีก
ครับ
สี่พันล้านบาทนะครับ
อื ม
จึงได้มีคณะกรรมการนะครับ ได้อำนวยการจัดการแข่งขัน รถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกรายการ
ครับ
MotoGP ประจำปี หกสี่ถึงหกเก้า รวมระยะเวลา หก ปีนะครับ ก็คือจะให้จัดแล้วแหละ แต่ทีนี้ในการจัดก็จะมีมาตรการนิดนึงนะครับ
อืม
ซึ่งทางมาตรการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคโควิด สิบเก้า จะดำเนินการตามข้อกำหนดของทางสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
นะครับ แล้วก็ผู้ที่เดินทางเข้ามาเนี่ยประกาศสบคเขาย้ำเลยว่าถ้าจะเข้ามาต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย สาม เข็มนะครับ แล้วก็ต้องปฏิบัติการตามคำสั่งตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนั่นเอง
อืม อ่า นะก็ตอนเนี้ยอย่างที่บอกคือส่วนใหญ่ก็ฉีดสามเข็มแล้วแหละนะส่วนใหญ่
อืม ใช่เมื่อก่อนสองไม่พอแล้วนะเดี๋ยวนี้ต้องสามแล้ว
ใช่ใช่ไม่พอละต้องสามแล้ว เพราะว่าตอนนี้บางคนสี่ไปแล้วด้วยซ้ำ
ครับ ใช่
สี่ห้าไปแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่จะทำให้เกิดความการกระตุ้นนะฮะกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจในพื้นที่ของบ้านเรา
อืม ครับ ครับ
นะครับ อ่าครับ ทั้งหมดนี้ครับ ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์กับคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์หน้าครับ มีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงก็ต้องติดตามชมนะครับ หรือว่าจะดูข้อมูลย้อนหลังก็ไปตรวจสอบได้นะฮะที่เพจของสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดนะครับ แล้วก็เพจของคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ วันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ
พบกันใหม่กันสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>